นางเอก MV วันนี้มาร่วมงานกับพระเอก
ค่ะ
MV ยังไงบ้าง
<laughs>
<laughs>
จากคุณและคุณเท่านั้นวันนี้มาทำ
ใช่ครับวันนี้นะครับวันนี้เรามาVoice for Success นะครับเป็นเรามาเวิร์กช็อปนะครับกับ
ใช่ค่ะ
น้องๆนะฮะหรือว่าคนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพต้องใช้เสียงเพื่อไปสู่ความสำเร็จนะฮะนี่ก็เป็นตัวแทนของนักแสดง
นี่
ใช่ฝั่งนี้ก็ตัวแทนของนักร้อง
ของขวัญ
ถูกต้องครับผมฮะ
ค่ะ
ต้องมาทำอะไรกันบ้างคะ
ก็จริงๆจริงๆจริงๆวันนี้เราเป็นนักเรียนนะเราสองคนมาเป็นนักเรียนนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าจะมีคุณครูอีกสี่ท่านค่ะ
ถูกต้องนะครับเป็นคุณครูที่มีเป็นเรียกว่าเป็นกูรูนะฮะทางด้านไม่ว่าจะเป็นนักพากย์นะ
ค่ะ
ค่ะ
ฮะหรือว่านักข่าว MC หรือว่านักแสดงนะฮะแล้วก็นักร้องนะฮะรับรองวันนี้ได้ความรู้กลับไปเต็มๆแน่นอนครับ
ใช่ค่ะ
อืมค่ะสนใจด้านไหนเป็นพิเศษไหมคะอย่าง Kangsom ต้องร้องเพลงเก่งอยู่แล้ว
คือจริงๆโหย
เต้นเก่งเหรอ
นะฮะคือ
<laughs>
อยากลองเป็นนักพากย์ดูนะฮะเพราะว่า
อ่า
เฮ้ย
นักพากย์เนี่ยยังเป็นอะไรที่เราไม่เคยทำเนาะแล้วก็เป็นอะไรที่ไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยเราอยู่ๆอยากจะทำก็จะไปได้ทำเลยอะไรเงี้ยมันต้องแบบว่ามันมีศาสตร์ของมันอะไรเงี้ยวันนี้ก็จริงๆอยากจะลองดูเหมือนกันว่าเอ้ยนักพากย์เนี่ยเขาเป็นยังไงกันบ้างอะไรอย่างงี้ครับ
เออ ใช่ใช่
แพตตี้ล่ะคะอยาก
หนูอะคะจริงๆอยากทุกอย่างเลยอะ <laughs> ก็อย่างร้องก็ไม่เคยร้องแล้วก็อย่างที่บอกภาคก็คือเหมือนกันคือชอบดูพวกการ์ตูนแอนิเมชันอะไรเงี้ยเวลาเขาแบบพากย์แล้วแบบต้องเปลี่ยนเสียงไปเรื่อยๆแค่แบบน่าสนุกดีอะไรเงี้ยค่ะถ้าเกิดมีโอกาสได้ทำ
เออ
ค่ะวันนี้ก็เต็มตัวเป็นนักเรียนเต็มที่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผม
แล้วคิดถึงไหมคะไม่ได้ถ่าย MV แบบถ่าย MV รอบนั้นก็ได้เจอกันบ้างไหม
โอ้ยหลังจากถ่ายวีไม่ได้เจอกันเลยใช่ครับไม่ได้เจอกันเลยแต่ว่าเห็นเขาก็แบบโอ้ยมีละครนะฮะ
โอ้ ไม่ได้เจอเลยค่ะ อ๋อ
ใช่ก็
ของขวัญ
ค่ะ
อะไรของขวัญ
ฮอร์โมนในฮอร์โมน
อ๋อใช่ใช่ใช่ของขวัญของขวัญเราก็งงเอ๊ะของขวัญอ๋อฮอร์โมน
ของขวัญว่าไงของขวัญ
ไม่ต้องบอกว่าผมเพิ่งกลับมาจากป่านะฮะยังไงก็ต้อง
อ๋อ
ขอโทษด้วยนะฮะพอดีเดินป่าเพลินไปนิดนึงครับผม
เออ
ใช่ครับ
ก็ไม่ได้เจอกันเลยเพิ่งมาเจอวันนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะน้องแพตตี้ล่ะคะก็ไม่ได้เจอกัน
ค่ะ
โอ้ไม่ได้เจอกันเลยเขาบอกว่าเจอกันแค่ถ่าย
ใช่ไม่ได้เจอเลยค่ะ
MV 3 วันก็พอแล้ว
เออ
<laughs> มันยาวๆนะฮะ MV ตัวนี้
ใช่ค่ะถ่ายนานมากค่ะ
นะ ถ่ายนานมากจริงๆครับ
ยังเต้นท่ากันได้ไหมคะคุณและคุณ
ไม่ได้เต้นหนูไม่ได้เต้นหนูเต้นไม่เป็น
เขาไม่ได้เต้นเขาไม่ได้เต้น นะฮะเขาก็โดนจมน้ำไปนะฮะ
เออใช่
ตอนนั้นนะฮะ
แล้วก็ปัดจุ๊บไป
นะฮะมันมุมกล้อง ผมว่าตอนนี้มันผ่านไปนานแล้วนะฮะ
พี่แกงดูเขินๆพี่แพต
ค่ะ
วันนิดนึงเราไม่ได้เจอกันนานมาก
ตี้
ค่ะ
ใช่ครับ
ก็สวยขึ้น
ก็สวยขึ้นครับ
อุ้ย
ค่ะชงนะเขาชงมาแล้วก็ต้องตบไปนะฮะ
อ่าจง ค่ะดีค่ะ
ฮะ
อนาคตอยากร่วมงานกันไหมคะอยาก
เหมือนได้ยินว่าเขาจะร่วมงานแต่อาจจะไม่ใช่กับผมไงอาจจะเป็นกับพี่ๆน้องๆเดอะสตาร์คนอื่นอะไรอย่างนี้
ก็ไก่เหมือนกัน
นะฮะก็เดี๋ยวว่ากันยังไม่มั่นใจเหมือนกันครับได้ยินมาแว่วๆใช่ครับ
อืมค่ะ
ล่ะคะอยากร่วมงาน
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากอยู่แล้วอะค่ะใช่ก็เคยร่วมงานกันทีหนึ่งใช่
อืมสนุกสนาน นะ
ค่ะ
นางเอก MV แต่งหน้า
ยังไม่เข็ดใช่ไหมฮะก็ <laughs> กับเพลงที่แล้ว
อ่า <laughs> อ่า ได้หมดค่ะได้หมดค่ะ
นะฮะโอเคงั้นเพลงต่อไปงั้นทัก4 วันแล้วกันนะฮะน้องเอมี่
โอ้ดีค่ะอยู่กันยาว
นะ
ค่ะหมดแล้วเนาะฝาก
ฝากอะไรสักหน่อย
งานนะคะพรีเซนเตอร์
อ๋อก็เอาพูดถึงงานนี้ก่อนละกันงานฝากติดตามงานนี้ด้วยละกันเพราะว่าเดี๋ยววันนี้ทำกิจกรรมไปก็อาจจะมีรูปแล้วก็มีเขาเรียกว่าข้อมูลดีๆนะครับกิจกรรมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โพสต์ให้ทุกคนได้ดูแน่นอนนะฮะแล้วก็รวมไปถึง
ใช่
ฝากผลงานของพวกเราด้วยละกันนะครับอย่างผมเนี่ยก็เร็วๆนี้มีละครนะครับฝันเฟื่องตอนนี้จะปิดกล้องแล้วอีกประมาณ2วันนะฮะก็ยังไงฝากติดตามด้วยทางช่องวันครับผม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็คอมแพคก็ฝากกิจกรรมนี้ด้วยนะคะหรือว่ากิจกรรมหน้าๆของทาง Step เองก็ฝากไว้ด้วยค่ะแล้วก็ตอนนี้มีฮอร์โมนค่ะแล้วเดี๋ยวมีถ่ายละครอีกเรื่องนึงแล้วก็ซีรีส์ค่ะ
อือฮึ อืม อ่างานแน่นนะฮะ
ค่ะ